ครับวันนี้วันหยุดครับ มา รับจ้างตัดต้นมันครับ ค่าแรงขั้นต่ำครับ วันละสามร้อย อยู่บ้านสนวน อำเภอบัวเชด เขตรอยต่อทาง ระหว่างช่องสงามไปช่องจอม ต้นมันครับ ดู เขาให้เหมาเอาครับ แถวละหนึ่งพัน หนึ่งแถวเดี๋ยวมีมีเป็นกี่คลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คลองหนึ่งเจ็ดแถวหนึ่งพันบาทยาวถึงต้น ต้นไม้ใหญ่นั่นครับ แถวแถวละหนึ่งพันครับ นี่ครับต้นมัน เหมา เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูระดับผม พอก็สวยอยู่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับแถวหนึ่ง ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักแถวละเที่ยวแถวละหนึ่งรถ นี่หนึ่งแถว ราคามันปีนี้ก็อยู่ที่ สองบาทสามบาทนะครับสามบาทกว่า อ้าวนี่ทีมงาน เอามาจากบ้านไหนนี่ครับ
บ่แม่นเด้ ต้นใหญ่นี่แห้งหัวใหญ่เนี่ยมันเลี้ยงลำต้นมันดีเด้
มาแต่ทางไหนมาแต่ทางไหนนี่
ต้นใหญ่แห้งดี
ละนี่ละ
ฮะ
เลี้ยงลำต้นดีเด้
มาแต่พูนไกลนะ
ไปนี่
มาจากขุขันธ์จ้า
มา มาจากกุขัน
จ้า
เขามาตัดจังไหนล่ะครับนี่ซื้อ
มารับจ้างจ้า
รับจ้างรับจ้าง
จ้ามารับจ้าง
โอ้อันนี้ตาจีดตัวนี้มาจาก
ตั้งกูหุ่น
อำเภอปางกูนะครับนี่มาไกลครับมาตัดต้นมันครับ รับจ้างตัดมันครับ ก็น่าจะเสร็จประมาณค่ำๆนั่นแหละครับ วันละสามร้อย วัน วันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จดูรถ ได้เต็มเที่ยวคันนี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> ดูแล้วน่าจะไม่เสร็จแต่ต้นมันนี่สวยครับสวยสวย
ต่อท้ายเด้อคึกคักนะนี่
สิเมื่อยก่อน
ลองละสามไปเลย
บ่แม่นตามที่ปลูกเด้อไอ้ต้นใหญ่
แถวหนึ่ง
สีมันสมบูรณ์ดี
ลองละสามเด้อ
ใครสนใจต้นมันนะครับ ก็ ทักทักกันมาได้ครับ ถ้ามีเยอะก็จะแบ่งปันครับเอาไปให้ปลูก โอเคครับตอนนี้เดี๋ยว
มาแต่โคราช
ไปช่วยเขาตัดต้นมันก่อนเดี๋ยวไม่ได้ค่าแรง
ใหญ่ปานนี้
เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงก็ จะถ่ายให้ดูใหม่ครับ
เลี้ยงลำต้นดี
สวัสดีครับ
ตอปั๊บเคยโอ้